สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะครับ กับเช้าวันเสาร์ที่ 24 มิถุนายน 2566 นะครับ เช้านี้คนเกษตรเช้านี้ก็จะมาติดตามดูผลของการปรับดิน นำดินมา ผสมเพิ่มนะครับ ให้กับทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็เป็นการ ทำไปเมื่อ 10 วันที่ผ่านมานะครับเป็นการรื้อโคกใหม่นะครับ วันนี้เราก็จะมาติดตามดูกันนะครับ ดูที่โคกก่อนนะครับ ทุเรียนต้นนี้ก็เป็นการปลูกครั้งแรกก็คือนำดิน2อย่าง มาคลุกใส่กันนะครับ ก็คือเป็นดินหินลูกรัง ผสมกับดินมูลขี้วัวนะครับ ทำเป็นโคก ปลูกไว้เมื่อ 26 ธันวาคมปี 65 นะครับ เป็นการปลูกทุเรียนช่วงหน้าหนาวนะครับ หลังจากนั้นมาก็มีการแทงยอดอยู่นะครับก็มีการแทงยอด ออกมาอยู่นะครับ แต่เป็นยอดเป็นใบที่มันเล็กนะครับ ก็เนื่องด้วยว่ามันเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนด้วยนะครับ ที่อีสานเนี่ยนะครับ เมื่อ 10 วันที่แล้วนะครับ ผมก็ได้ ขุดดินนะครับ ขุดดิน ขุดลึกลงไปเกือบฟุตนะครับ ขุดลึกลงไป แล้วก็กระจายออกมานะครับ แล้วก็นำดินที่เป็นดิน เศษถ่านนะครับ ที่ผมเผานะครับ เป็นการเผากิ่งไผ่ กิ่งไม้แห้งนะครับ เผาทิ้งไว้นานนะครับ ก็นำมา ผสมกับ ดินเศษใบไม้ อีกอย่างหนึ่งนะครับดินเศษใบไม้ ก็เป็นการคลุกใส่กันกับหินลูกรังนะครับ เพื่อทำโคกให้ใหม่นะครับ นี่ครับ ก็หลังจากทำก็ ใช้ฟางข้าวคลุมเพื่อรักษาความชุ่มนะครับความชุ่มของโคก ที่ผม ขุดนะครับขุดลงไปเนี่ยก็มีการสับรากนะครับสับรากหลายรากเลยนะครับรากขาดนะครับ คลิปก่อนนะครับ สับรากขาด จริงๆแล้วทุเรียนต้นนี้ก็มีการแทงยอดออกมาเนี่ย ระบบรากก็เดินดีอยู่นะครับ ระบบรากเขาก็ออกมายาวเหมือนกันนะครับ แต่ใบเล็กนะครับใบเล็ก ผมก็เลยมาทำดินให้ใหม่ก็คือ เพิ่มอินทรีย์ทางดินให้นะครับ เป็นดินเศษถ่านแล้วก็ดินเศษใบไม้นะครับคลุกใส่กันนะครับ กับหินลูกรังนะครับ นี่ครับ มาดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ ใบเก่าก็ยังไม่ร่วงหมดนะครับมีใบเก่า ใบโตเลยนะครับ ใบเก่าเขานะครับใบเก่าเขาเนี่ยนะครับ แต่ใบใหม่ก็ นี่ครับ ตามนี้นะครับใบใหม่ ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังเล็กอยู่นะครับเล็กอยู่ ก็มีการแทงยอดนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยดูยอดนะครับ <laughs> ดูยอด ออกมาก็ไม่ถึงกับโตนะครับ นี่ครับ เป็นยอดใหม่นะครับยอดใหม่ ก็จะเป็นข้อสั้นด้วยนะครับข้อจะสั้นด้วย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่าทุเรียนยังเล็กอยู่นะครับ นี่ครับ <laughs> ทุเรียน ที่ปลูกช่วงหน้าหนาวนะครับ ก็อาจจะเจอกับสภาพอากาศที่มันเย็นด้วยนะครับ เย็นด้วย แล้วก็เป็นการปลูกทุเรียน บนฐานดินเหนียวดินก้นบ่อ นำดินมาคลุกใส่กันทำเป็นโคกผสมใหม่นะครับ ผสมบนฐานดินเหนียวนะครับแถวนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ว่าที่ปรับเปลี่ยนดินไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นหญ้าเหี้ยวหมูนะครับก็ถอนออกนะครับเพื่อนๆครับ นะครับถอนไม่ยากนะครับดินมันชุ่มนะครับ เนี่ยทำเป็น slope นะครับ slope ช่วงนี้ก็เป็นการให้น้ำแบบ ก็ไม่ได้ถือว่าแฉะเกินไปนะครับ ก็ให้ตามปกตินะครับ สภาพโคกเขาก็สูงอยู่นะครับสูงอยู่ตรงโคนต้นนะครับนี่ครับ นี่ครับดินนะครับเห็นเพื่อนดูดินนะครับ นี่ครับ เนี่ย ยังเปียกอยู่เลยนะครับเนี่ย ก็เป็นการโชยน้ำไปเมื่อวานนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนไม่ตกนะครับ เข้าฤดูฝนแล้วก็ทิ้งช่วงไปอีกแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะตกอีกหรือเปล่านะครับ เป็นการให้น้ำด้วยสายยางอยู่นะครับ ยังไม่ได้ทำระบบสปริงเกอร์ให้นะครับ นี่ครับ ก็มาลุ้นกันต่อไปนะครับ ว่า จะเป็นยังไงนะครับหลังจากปรับเปลี่ยนดินไปนะครับ10 วันผมก็มาอัปเดตครั้งหนึ่งให้เพื่อนดูนะครับนี่ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ ไม่มีสาระอะไรมากมายนะครับมาติดตามผลดูกัน ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมคลิปนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ